ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระสังกัจจายน์เนื้อดินเผานะครับ ของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน นะครับ หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนเนี่ยท่านก็โด่งดังนะครับ ในวัตถุมงคลเมตตา เมตตาคุณนางอรหังเมตตานะครับ เมตตาแล้วก็ให้โชคลาภนะครับ วัตถุมงคลที่เกี่ยวกับเรื่องของทางเมตตาเนี่ยของท่านจะได้รับความนิยมอย่างสูง อย่างพระสังกัจจายน์รุ่นนี้เหมือนกันนะครับ พอรุ่นแรกเนื้อดินเผาออกมา สองพันห้าร้อยห้า ก็ได้รับความนิยม รุ่นนี้ก็เลยออกตามมาอีกที นะครับ ก็ใช้วัตถุมวลสารเก่าๆนะครับ ทางฝั่ง ทางพระผงอยุธยาแถวนั้นเยอะแยะเลย นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ขนาดกำลังดี หน้าเลี่ยมใช้นะครับผม หน้าเลี่ยมใช้ พระสังกัจจายน์ท่านก็เป็นพระอรหันต์นะครับ ที่ พระเจ้านะครับ ทรงยกยอดมาอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นพระอรหันต์ที่เป็น ใครบูชาแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ฉะนั้นเหมาะมากสำหรับช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เศรษฐกิจกำลังไม่ดีนะครับ แล้วก็ต้องการความเมตตาเวลาจะใครใครจะไปทำมาค้าขายนะครับ ขายของอะไรต่างๆนะครับ ก็ นิมนต์ท่านติดตัวไปก็จะนะครับ ประสบความสำเร็จราบรื่นนะครับ ผมให้ดู หลายๆมุม ข้างหลังเป็นเรียบๆธรรมดาเนี่ยแต่ความเก่าของ พระนี่แห้งเลยนะครับ ผมเนื้อแห้ง พอผ่านกาลเวลามาเป็นเวลาเกือบสามสิบนะครับสามสิบสี่สิบปีแล้ว นะครับ รุ่นนี้ทันหลวงพ่อพูนเสกนะครับ ผมเช่ามาตั้งแต่สมัย หลวงพ่อพูนท่านยังไม่ละสังขารนะครับ เช่ามานานเก็บไว้นานนะครับ ตอนนี้เพิ่งออกนำให้ลูกค้าร้านบูชา นะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ